เอ้าอยู่ไหนเนี่ย
สวัสดีครับอยู่กับซีรีส์กับเด็กสีคงนะครับ
วันนี้ทำอะไร
วันนี้จะไปล่าท้าผีในบ้านของตัวเองกันนะครับ ไปกันไปกันไปกัน
ไป เปิดเลย
ไปไปไป มีผีไหม ต้องหา ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามี
ไม่กัน
คือถ้าเราปิดไฟโทรศัพท์อะคือมันจะเป็นอะ คือมืดเลย มาเดี๋ยวจะมาอยู่ในนี้ ก็เราจะมาพิสูจน์ดูว่ามีไหม มา
ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีผีไหม แต่ที่รู้ๆเราต้องหาให้เจอ
โอเค เราต้องไปหาให้เจอ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า
ทุกคนฝากดูด้วยทุกคนฝากดูด้วยนะ ฝากดูด้วย อยากดูด้วย
ตรงนี้ไม่น่ามีนะ ห้องมันเล็ก
อืมไป
ไป
เราไปหาที่
หาที่อื่นต่อ ห้องน้ำอ่ะ ไม่มีหรอก
อืมอืมอืม
ไปดูหน้าบ้าน ล็อกล็อกเปิดเปิด ล็อกไหม เปิดเลย ล็อกโอเค โอ้โห ไป
ว่ามันติดเลยนะ
ประมาณตอนนี้เวลาประมาณ
อืม
ตีหนึ่ง
เจ้า
เนี่ย
เนี่ย ไอ้ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งพอดีเป๊ะเลยคุณผู้ชม
ตีหนึ่งเป๊ะเลย
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะ
มันไม่ค่อยน่ากลัวเลยว่าบ้านเรามันเล็กไง
อืม ไปกัน ที่โรงรถล่ะ
ลองมีอะไรไหม ไม่มี
ไปกัน
โอเค เบบี้คิตตันมีอะไรไหมไม่มี
ปิด ไม่
โอเคต้นไม้โอเค
ผมไม่ต้องบอกหรอกว่าใครใครทำบีบีทำ
ก็รู้อยู่แล้วแหละ
ผมเอง
นี่คือบรรยากาศบ้านตอนตีหนึ่ง โคตรมืดเลย
ไปกัน ไปกันนะ อ๋อ
เหมือนไม่น่ามีอะไรนะ
บ้าน
มีของเล่นตกอยู่ สิ่งต่อมาคือห้องนี้ มาปิดประตู ห้องนี้เป็นห้องที่น่ากลัวที่สุด
กองเสื้อผ้า
ใช่กองสภาตอนแรกจะทำเป็นเตียงใช่ไหม
อืม
เอาเป็นเตียง
แต่มันนอนตรงนี้ได้นะเอาบอกบอกบอกมันนอนตรงนี้
อืม ไม่น่ามีอะไร โอเค
ไปกัน
ไปกัน มันจะไม่ค่อยมีอะไร หลังบ้าน
ว่าง
มีแต่เสื้อผ้า
ฝากไว้
ไม่มีนะ อืม มีเสียงวัวด้วย
ของต้องยาอะไร วัว
ใช่มีแต่วัว น่าจะไม่มีอะไรนะ บ้านเราน่าจะปลอดภัย
จนแล้วก็ จุ่มเจ้า
อืม ล็อก โอเค ห้องต่อไปคือห้องเราเอง ไป ห้องเราไม่น่ามีหรอก
งั้นจบคลิปเลยไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน
โอเคพึ่ง
ลองมาดูก่อน
ไม่มี
มาปิดประตู
จะเป็นตัวห้องน้ำแล้ว
โคตรมืด ดูนะถ้าเราปิดไฟคือ มืดเลยนะมองไม่เห็นเลย
เราต้องเปิดไฟ
ใช่ ไม่เปิดคือ
วันนี้ตูตูตากล้องหมูไปเจ้านะ ไม่คงไม่มีอะไร
ไป ไม่มี โอ้โอเค รอดบ้านเราไม่มีผีนะครับ มา
น่าจะยังไม่มีคนดูแต่ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ไปกันแล้วบ๊ายบาย
มืดจัด